เป็นฝักบัวไร้สายที่ตอบโจทย์สายแคมป์แบบยักษ์มาก น้ำแรงไม่แรงอ่ะดูเอาละกันอันนี้อยู่ทะเลนะเนี่ย Flextail Max Shower ตัวเล็กน้ำหนักเบามากพกพาง่าย ในชุดก็จะมีหัวฝักบัวแล้วก็สาย สายให้มายาวถึง สอง เมตรเลย วิธีต่อหัวฝักบัวง่ายมากแค่กดล็อกแล้วก็เสียบเข้าไป แง่งสีขาวตรงนี้เอาไว้แขวนให้เราอาบน้ำได้แบบสบายๆ วิธีต่อเข้าเครื่องแค่ดันล็อกก็เสียบเข้าไป ด้านล่างจะมีเกลียวหนึ่งต่อสี่ให้ต่อพ่วงอุปกรณ์ได้ ชาร์จไฟด้วย Type C แล้วก็มีตัวกรองมาให้อย่างดี
ระบบดูดน้ำสุดล้ำไม่นำสิ่งสกปรกขึ้นมาด้วย
ตะไคร่นี่โอ้โหเฮ้ย สิ่งสกปรกไม่เข้าจริงด้วย
แล้วก็ยังเอามาล้างรถได้อีกด้วย ครอบคลุมทุกการใช้งานจริงๆ
ป้องกันระดับน้ำถึง ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด วิธีการใช้งานกดปุ่มสองทีแล้วก็จุ่มลงน้ำได้เลย หัวฝักบัวสามารถเปิดปิดน้ำได้ แล้วก็สามารถปรับน้ำแรงน้ำเบาได้ สายแคมป์ที่กำลังมองหาฝักบัวเอาไว้อาบน้ำกลางแจ้ง ยักษ์แนะนำเลย ต้อง Flextail Max Shower สนใจจิ้มที่ตะกร้าได้เลยไปแล้ว บ๊ายบาย